ถุงยางเคยเป็นของที่คนไทยหลายคนครับ รู้สึกอายที่จะซื้อ รู้สึกอายที่จะใช้ จนกระทั่งชายคนหนึ่งครับ ได้เดินมาพูดว่า
ถ้าหากเราทำให้คนหัวเราะกับถุงยางได้ ก็จะทำให้คนนั้นกล้าใช้ถุงยางมากขึ้น
นี่คือดรมีชัย วีระไวทยะครับ ผู้ก่อตั้งสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน โดยเริ่มจากการสนับสนุนการคุมกำเนิด โดยการใช้ถุงยางอนามัยพร้อมกับให้ความรู้ครับ และทำให้คนนั้นไม่เขินอายกับการใช้ถุงยาง ผ่านกิจกรรมนันทนาการที่ให้ทั้งความรู้ สร้างสรรค์และความสนุกสนานครับ ต่อมาครับ การมีเพศสัมพันธ์นั้นมีปัญหา เพราะว่าถุงยางอนามัยในไทยครับ ยังไม่มีไซส์ที่เป็นมาตรฐานของคนในประเทศ คุณมีชัยครับ จึงทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลคณะสาธารณสุข แล้วค้นพบว่าไซส์มาตรฐานของคนไทยคือ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ ประเทศไทยเจอวิกฤต เอช ไอ วี ระบาดหนัก ดรมีชัยจึงผลักดันนโยบาย หนึ่งร้อย Condom Use ครับ โดยขอความร่วมมือจากรัฐช่วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และแนวทางการป้องกันครับ หลังจากนโยบายนี้ถูกใช้แล้ว ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่ลดลงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีหลังใช้นโยบายนี้ จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย มอบประกาศและรางวัลให้แก่ดรมีชัย และยังถูกขนานนามเป็นราชาถุงยางอนามัยของไทย เพราะเปลี่ยนสิ่งที่คนอายให้กลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคนได้จริง หากต้องการมีกิจกรรมทางเพศครับ อย่าลืมป้องกันด้วยนะครับ เพื่อตัวเราเองและเพื่อคนที่เรารัก